นะนักเรียนเรามาเรียนหนังสือกัน โอเคนะ ตั้งใจเรียนนะครับ มะละกอ สับปะรด ลิ้นจี่ กีวี มังคุด มะม่วง ขนุน เอาขนุนกลับหัว ขนุน <coughs> เดี๋ยวคุณยายสับหัวก่อนลูก ไม่ต้อง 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 ส้ม เชอรี่ น้อยนา ทุเรียน ไม่เอาลูก ดู ดูก่อน ดูก่อน สตรอเบอรี่ <laughs> แก้วมังกร ที่ผมชอบ อ่ะ นั่งดีๆ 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 นักเรียน แคนตาลูป บลูเบอร์รี่ เดี๋ยว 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 มันสลับหัว เดี๋ยวคุณยายทำไม่ได้ กล้วย <laughs> แอปเปิ้ล เน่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  ฝรั่งมังค่าที่คุณยายไปปลูก แตงโม แตงโม เอา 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 องุ่น ส้มโอ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว มองก่อน ชมพู่ มะพร้าว ทับทิม เงาะโรงเรียน ไหนคุณยายจะให้เลือกนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวดู ดูดูน้องพึกดู อ้าว อันนี้เงาะ อันนี้ทับทิม ไหนหนูเลือกเงาะสิ เดี๋ยวคุณยายจะให้เลือก เอาเอาเอา <laughs> ไม่เอาลูก ไหนเงาะครับ อันไหนเงาะ อันไหนทับทิมเลือก เอาน้องเงาะอยู่ไหนลูก เออ ไม่เอา หรือว่าจะเป็นบังเอิญ <laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 คุณยายจะให้เลือกอีกนะ เฮ้ยพี่หมูปิ้งเห่าอะไร มะละกอ สับปะรด อันไหนสับปะรด อันไหนมะละกอ เอาเลือก ไหนสับปะรดลูก ไหนสับปะรด สับปะรด โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ถูก แต่ว่าคุณยายจะให้เลือกสับปะรดอันไหนลูก สับปะรด นี่ ถูกเหมือนกัน เฮ้ย เก่งเก่งเก่ง หรือจะเป็นบังเอิญเนาะ เนาะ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  มาเอาเก็บ เออ เอาใหม่ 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 ไหนเนาะ เดี๋ยว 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 องุ่นกับส้มโอ เดี๋ยว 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 คุณยายจะให้เลือก จะให้หนูเลือก องุ่นครับ อันไหนองุ่นครับ องุ่น องุ่น เออ เก่งมากเลยลูก จุ๊บ ผล สตรอเบอรี่ เอามาเก็บก่อนลูก มันจะขาด มันจะหัก จะพับ เดี๋ยวคุณยายจะให้เลือกอีก สตรอเบอรี่กับทุเรียน จะให้เลือก เอา เอาเลือกเอาสตรอเบอรี่อันไหนลูก สตรอเบอรี่ <laughs> ปวดอะจุ๊บ เก่งจังเลยลูก เดี๋ยว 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 เอาใหม่ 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 ให้เรียกกันได้ก็ถือคือเก่า เดี๋ยวจะเอามังคุด มังคุดกับลิ้นจี่ เดี๋ยว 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 อันไหนมังคุดลูก สองอย่างนี้อันไหนมังคุด ไหนมังคุด มังคุด มังคุด เอ๊ะ ไม่ถูกอันนี้ลิ้นจี่